เจอขาดตัวเดียวไปเรียบร้อยแตกอีกแล้ว นี่ฮะสล็อตมาใหม่เราเป็นไง ดอกนี้เท่าไหร่ ขอดูหน่อยโอ้โหรางวัลเมกะเราแตกจนได้ครับผม 1,600 1,700 1,800 เอา 1,900 ไป 2,222 บาทเลขสวยจัดจัดโอ้โหเกมใหม่เป็นไงกันบ้างนะท่านผู้ชมนะแต่มันแน่นอนอยู่แล้วตัวแพงลงคูณมันเยอะนะ โอ้โหดอกนี้มาเท่าไหร่กันนะ สวยจัด 1,203 1,338 บาท
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมและมีคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะครับ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมนี่เลยวันนี้มากับเกมนี้เลยสาดน้ำสงกรานต์นะชื่อภาษาอังกฤษอ่านอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะเอาเป็นอ่านภาษาไทยก็ได้ครับเกมสงกรานต์นะเกมนี้เกมใหม่ล่าสุดเลยฮะล่าสุดล่าสัตว์ของค่าย PG เลยมาดูวันนี้จะมาลองเล่นเกมนี้นะครับผมเกมมาใหม่แบบนี้จะแรงจะแตกให้หรือเปล่าครับผมมา วันนี้พกทุนมา 1,000 นะลองเซิร์ฟ sample ดูฮะขอเล่น bet 20แล้วกันท่านผู้ชมไปกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอลองเกมใหม่หน่อยขอแย่หน่อยสิ เกมนี้เขาบอกว่าเวลานี่ฮะมันแตกแล้วมันจะ combo มันจะคูณให้นะครับผมแตกกี่ตัวช่องนั้นมันจะคูณให้เท่าเป็นขนาดนั้นนะแตก2ตัวก็คูณไป2แตก3ตัวก็คูณไป3นี่ฮะ แล้วฮะนี่ถ้าไหลถ้า combo แบบนี้มันจะเอาตัวคูณทั้งหมดมารวมกันนะมันทำให้มันแตกง่ายเล่นง่ายกว่าเดิมเลยมาอุ้ยไหลว่ะคูณ4คูณ8คูณ3เอ้าได้เรื่อยๆคูณ15แล้วเนี่ยเห็นไหมมารวมกันเรื่อยๆเลยนะแว่นตาช่อง3โอ้ไม่ลง เรียบร้อยครับผมเห็นไหม เกมนี้เงินรางวัลก้อนโตเข้าง่ายมากเลยนะ มันแตกแล้วมันคูณให้เยอะนะแตกกี่ช่องคูณไปเท่านั้นแตกกี่ช่องคูณไปเท่านั้นนะแล้วก็เอาคูณมารวมกันเรื่อยๆแบบนี้ไปกันต่อฮะ กำไรอยู่ โอเคไหลไปเกมนี้ยิ่งไหลผมบอกเลยว่ายิ่งแน่นนะ ยิ่งไหลยิ่งโอ้โหตัวแพงสวยคูณ7นี่ไงเรา เจลงโอ้โหเจไม่ลงช่อง3เรียบร้อยแตกอีกแล้วฮะรางวัลก้อนโตเรา นี่สล็อตมาใหม่แตกแจกจ่ายด้วยนะช่วงนี้ ลองดูกันครับผม718 บาทครับผมไป กำไรมา1,000แล้วเล่นแป๊บเดียวเองเกมนี้เข้าง่ายนะเห็นไหมตัวคูณมันมีตัวคูณเนี่ย แตก1ตัวแตก1ตัวคูณ1แตก2ช่องแตกกี่ช่องคูณเท่านั้นนะคูณไปเรื่อยๆเลยโอ้โหตัวแพงลงคูณ8สวยดีแบบเนี้ย ยังไหลอยู่เอาคูณ11มาอีก33 บาท อุ้ยยังไหลขันสาดน้ำมาคูณ14ไปอีก เล่นสนุกเล่นมันมากเกมนี้เรียบร้อยฮะเข้าอีกแล้วแตกอีกแล้ว มาอีกเท่าไหร่657 บาท มาแตกดีๆแบบนี้ผมขออนุญาตขยับ bet นะท่านผู้ชมไปที่40 บาทนะเกมนี้ไม่มีซื้อนะ แต่เล่นเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องรอ free game ไม่ต้องรอ free spin ขนาดนั้นก็ได้ฮะ มันแตกให้ดีอยู่แล้ว ยิ่งแตกยิ่งคูณยิ่งแตกยิ่งคูณไป ขอสาดน้ำหน่อยลงมา โอ้ยปรับเบ็ดแล้วนิ่งปรับเบ็ดแล้วนิ่ง2 2 2ช่องละ2นี่คูณไปเรื่อยๆสวย คูณ6เลยนะช่องละ3นี่ข้อดีของเกมนี้มันคูณเห็นนะมันคูณได้แทบจะเท่าตัวทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆแบบนี้เลย มา528 บาทเล่นแป๊บเดียวฮะยังไม่ถึง5นาทีเลยกำไรมา 2,000 แล้ว ทำกำไรง่ายๆฮะกับเกมนี้เกมใหม่เลยนะสาดน้ำสงกรานต์ฮะ อุ้ยตัวแพงลงคูณ9เอาละเอาเรื่องครับผมดอกนี้ แตกแน่นอนอยู่แล้วตัวแพงลงคูณมันเยอะนะ โอ้โหดอกนี้มาเท่าไหร่เนี่ย สวยจัด 1,203 1,338 บาทดีงามมากครับผมไปขออีกหน่อยได้ไหมขอขึ้นสัก 5,000 ได้ไหมคะอีก700เนี่ยจะเข้าให้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โหนึกว่า scatter ตัว Y กับตัว scatter ที่มันตัวคล้ายๆกันนะ มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะดูลายตาหน่อยนึง อุ้ยโพนี่ลงตัวแพงเอาละ เอาละโอ้โห scatter ค่ะตัวเดียวแต่เรียบร้อยฮะแตกอีกแล้ว นี่ฮะสล็อตมาใหม่เราเป็นไง ดอกนี้เท่าไหร่ ขอดูหน่อยโอ้โหรางวัล mega เราแตกจนได้ครับผม 1,600 1,700 1,800 เอา 1,900 ไป 2,222 บาทเลขสวยจัดๆโอ้โหเกมใหม่เป็นไงกันบ้างนะท่านผู้ชมนะแตกมาอีก 2,000 กำเอ้ยไม่ใช่กำนี่ทุน 1,000 ฮะกำไรมา 5,500 เลยนะเป็นไงสล็อตใหม่ของเรา โอเคนะทุกท่านใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ